ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft กับจูคัตแปดอีกแล้วนะฮะ นี่ อันนี้คือเราทำในไปในไลฟ์นะครับ ไอ้ที่พื้นมันเป็นแบบว่า soul sand อะไรอย่างงี้นะ เออประมาณนี้ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำต่อกันนะครับ คือ เนี่ยผมทำมันเดินยากนิดนึงนะผมไม่มีรองเท้า soul speed นะ เนี่ยตรงทางเดินเนี้ย เห็นปะเอ้ย ผมอันนี้ผมก็ทำเป็นบันไดลงมาจากสะพานนะครับ เหมือนฝั่งนี้เลยนะ ก็คือลงได้สองฝั่ง นะ ก็คือผมจะทำทางเดินแบบ ทางเดินอะมาเชื่อมกับตรงนี้นะนะเพื่อที่จะ ได้เดินแบบสะดวกนิดหนึ่งนะ จะได้รู้ว่าเป็นทางเดินอะไรเงี้ยอืม ก็เราเริ่มเลยแล้วกันเนาะ ผมจะไม่ได้ทำหมดนะ ผมอาจจะแบบแบ่งๆเป็นเขาเรียกว่าอะไร ทำแบบเป็นแตกๆอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวจะใช้เป็นหินแล้วกันทางเดินหินนะ แล้วข้างๆทางเดินตรงนี้จะเป็นแบบว่า graveyard นะประมาณนั้นนะฮะแบบหลุมศพอะไรเงี้ย ผมอาจจะเอา andesite ผสมกับ stone แล้วก็ cobblestone นะ ก็แปะๆไปนะเพื่อที่จะได้ มีแบบสีแตกต่างนิดนึงนะเนี่ยมันจะเป็นทางหินแบบแตกๆนิดนึงนะครับ ให้มันดูเก่าๆเนี่ยหน่อยหน่อยหน่อยๆนะฮะ ประมาณนี้นะฮะทุกคน ไงดูดีไหม ก็ดูได้นะ จะบอก อ่า ประมาณนี้แหละ ทีนี้ก็จะได้ทางเดินที่มันแบบเก่าๆนิดนึงนะเพื่อที่จะเดินมาตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถเดินขึ้นเดินเลาะมานี่ได้นะ คือตรงนี้ผมทำให้มันล้อมรอบเลยแหละเนี่ยเออนะมีจุด จุดแตกๆนิดนึงเนี่ยขอบๆอะไรเงี้ย เออเดี๋ยวเรามาสร้างวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาสร้างเยอะนิดนึงนะ ก็คือรอบๆนี้แหละนะ ผมจะรีบเคลียร์โปรเจกต์แถวๆนี้ให้เสร็จนะเพราะที่เพราะว่าเราจะได้แบบว่าไป สร้างโปรเจกต์ต่อไปนะ ซึ่งโปรเจกต์ต่อไปผมว่าจะไปทำสวนสนุกต่อนะครับ ซึ่งคราวที่แล้วเราทำของพี่ทูไปใช่ไหมมันยังไม่เสร็จไงเออ ว่าจะไปทำให้เสร็จนะเดี๋ยวเราจะมาทำกำแพงนิดนึงนะเพราะว่าตรงนี้มันแบบเห็นไหมมันเป็นแบบ มันเป็นดินเลยอะมันไม่มีกำแพงเออผมอยากได้กำแพง ทีนี้ผมคิดอยู่ว่าจะเอากำแพงแบบอยู่ข้างนอกตรงนี้ หรือว่าเอาเป็นอยู่ข้างในตรงนี้ดีสินี่เอาเป็นข้างนอกแล้วกันไหม เอาเป็นข้างนอกแล้วกันนะก็จะทำแต่จริงๆจะทำเป็นกำแพงแบบว่ากำแพงแบบไม่สำเร็จอะ เอาแบบให้มันดูเป็นกำแพงอะเออให้เป็นรั้วนะก็คือไม่ได้ให้มันชนกันอะไรขนาดนั้นนะ จะให้มันแบบแบ่งๆไว้บ้างอะไรเงี้ยเป็นเศษกำแพงบ้างอะไรเงี้ยเป็นเศษซากปรักหักพังว่างั้นแหละเออมันเก่าๆอ่ะเอออยากให้มันเก่าๆโอเคก็เนี่ยวางหินแบบเป็นลอมๆเรียบร้อยเนี่ยนะ ให้มันดูเป็นเขตเป็นกำแพงอะไรก็ว่าไปนะมี creeper ด้วย นี่โอเค ดูดีแล้วทีนี้เดี๋ยวเรา ตกแต่งมันเพิ่มนะครับด้วยการใช้เป็นนี่แทน อุ้ยไม่ใช่ เอาเป็นนี่เอาพวกนี้มาเยอะนิดนึงนะแล้วก็มาเหลา เออใช้คำว่าเหลา <laughs> ใช้คำว่าเหลาด้วยนะ ให้มันดูแบบเป็นเขาเรียกว่า ดูมีมิติมากขึ้นนะคือตอนนี้มันเป็นบล็อกเหลี่ยมๆไง อืมใช่เนี่ย ก็มาแก้แบบเพิ่มให้มันเป็นแบบเซาๆอะไรเงี้ย อ่าฮะ เดี๋ยวเพิ่มทำทำไปทำมาเดี๋ยวก็ดูดีครับผมนะ มันก็จะอารมณ์ประมาณนี้แหละนะ อุ้ยมีมอน เนี่ยเออก็ผมว่ามันก็โอเคแล้วแหละนะ เดี๋ยวอาจจะทำให้มันรกโดยการเอาแบบเดี๋ยวข้างนอกรั้วนะผมจะเอาแบบต้นไม้ ต้นอะไรมาปลูกให้มันเยอะๆนะครับมันจะได้แบบดูรกๆนะแต่ตอนนี้ยังแล้วกัน นะยังไงมอนมันก็ไม่ค่อยเกิดอยู่แล้วเพราะว่า เรามี mob despawner สุดเทพนะครับผม เนี่ยข้างนอกผมจะทำให้รกๆไปเลยเพราะว่ามันจะได้ไม่ดูโล่งเนาะเนี่ยใบไม้อะไรพวกนี้แบบเนี้ยทำแบบนี้หมดรอบๆเลย เนี่ยตรงที่มันเกินๆมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ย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 เอออาจจะปลูกต้นไม้ยับๆเนี่ยข้างในนี้ค่อยแบบเป็นโล่งๆอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้เรามาทำอันนี้ก่อนนะ graveyard นะครับหรือว่าป้ายหลุมศพอะไรพวกเนี้ยโอเคมาเริ่มกันเลยนะคือที่ผมออกแบบไว้ก็คือจะทำให้มันอยู่ทางซ้ายกับขวาเนี่ยตรงทางซ้ายเนี่ยน่าจะเยอะหน่อยเนี่ย อาจจะต้องเคลียร์เจ้าหินพวกนี้นิดนึงนะฮะเออเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเลยแล้วกันก็คือว่าทุบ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  โอ้โห เอาล่ะเรามาเริ่มกันจากแบบที่มัน ง่ายๆนะผมดูก่อนว่ามันต้องใช้แบบเฮ้ยโอ้ตกใจบินเข้าไปในลาวาเฉยอ่าจะทำแบบไล่ๆกันแล้วกันเนาะอืมแล้วเดี๋ยวแบบมันจะจะมีแปะช่วงแปะชื่ออะไรเงี้ย เออเป็น Easter egg อะไรก็ว่าไปเนี่ยเราก็เริ่มกัน เลยแล้วกันซึ่งผมจะเอาเป็นบล็อกอะไรดีตรงนี้ผมนึกไม่ออกแค่นั้นแหละหลุมแรกอยู่ตรงนี้เลยนี่ โอเคอาจจะเป็น นี่ก็ได้มั้งง่ายๆอ่ะ อ่ะ อันที่หนึ่งนี่อุ้ยขอโทษที่เหยียบครับไม่ได้ตั้งใจ ปึ๊บปึ๊บอะไรเงี้ย อาจจะแบบปึ๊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 บสูงขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้แล้วนะ เป็นไง ง่ายไปไหมอันนี้บล็อกมันจะสีมันจะกลืนกับกำแพงไหมเออคือมันกลืนมากอะตรงเนี้ย ไม่ก็เดี๋ยวเราอาจจะแบบหาอะไรมาปูไอ้กำแพงนี้ใหม่นะครับให้มัน ให้มันดูน่ากลัวหน่อยเออเอาเป็นอันนี้ไหมผมว่าผมมีไม้ Nether อยู่ถ้าจะไม่ผมไปเอาไม้ Nether ก่อนนะผมว่าไม้ Nether น่าจะทำให้มันดูดีขึ้นนะ ไม้ Nether อาจจะเป็นสีแดงอะไรเงี้ยที่มันมีแอนิเมชันสวยๆอะไรเงี้ยเนาะโอเคเนี่ยไม้นี้นะ ทำเป็นแบบ black black ground black ground นิดหนึ่งอืมอะไรประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมสังเกตว่ามันก็จะ น่ากลัวน่ากลัวขึ้นมา <laughs> เนี่ยเราอาจจะเอาอะไรไปแปะเพิ่มจะได้แบบ soft ๆหน่อยนะ เออผมว่าวันนี้ก็ดีนะเออวันนี้ก็น่ากลัวดี โอเคเรามา ดูหลุมเราต่อดีกว่า คือมันค่อนข้างจะดีไซน์แบบว่า มีหลายดีไซน์สิเออบางคนก็บอกให้ทำอะไรนะกางเขนใช่ไหมมันก็มีคนบอกเดี๋ยวทำนิดนึงแล้วกัน หรือว่าผมควรจะใช้หินแบบว่าหิน Nether อะไรเงี้ย เออถ้าใช้หิน Nether มันก็จะดู ดูอีกแบบหนึ่งเลยเนี่ย เฮ้ย ผมว่าโอเคเลยแหละ เนี่ย ดูน่ากลัวเลยหลอนๆเลย ทีนี้เปลี่ยนเหมือนกัน เอ้ย แค่นี้ก็เป็นแบบว่า Blackstone Graveyard แล้วฮะ อ่า จะได้เข้าธีมพอดีเลย เออ ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับตรงนี้ แล้วเดี๋ยวทำหลุมต่อ อ่า เนี่ย เดินผ่านตรงนี้มันก็จะน่ากลัวน่ากลัวหน่อยเนาะ ข้างในอาจจะแบบทำแบบเล็กๆก็ได้นะ เออ อะไรเงี้ย ทำแบบดูเยอะๆ ให้มันดูเยอะๆดีกว่า อ่า อะไรเงี้ย อาจจะมีแบบแนวข้างๆ แนว แนวเฉียง แนวทะแยง อะไรเงี้ยเนาะ อ่าฮะ แล้วเดี๋ยวเอาหาแบบว่า อะไรนะ ถ้วย ถ้วย เอาแจกันมาวางข้างหน้า อะไรเงี้ย แล้วก็แปะทอช เออ ก็ดูดีนะเนี่ย อันนี้คือเราปู blackstone ไปก่อนนะ เพราะเดี๋ยวเรามาตกแต่ง ตกแต่งอีกทีนึง อืม โอเค ผมว่าแค่นี้มันก็รู้สึกแบบเยอะแล้วนะ ดูหลอนๆแล้ว เออ จริงๆผมคิดว่าเราอาจจะทำแบบนี้แบบทั้ง ทางพื้นที่ที่เป็น soul sand เลยก็ได้นะ เอาแบบพื้นที่แบบเก็บ เก็บวิญญาณอะไรเงี้ย โอ้โห น่ากลัวจัดๆเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาป้ายมาแปะนิดหนึ่งเนี่ย ซึ่งป้ายเดี๋ยวจะเอาเป็นสีแดงเหมือนกันแล้วกัน สีอะไรดี หรือสีฟ้าดี เพราะว่าไหนๆมันก็ตรงนี้มันก็แดงหมดแล้วอะเอาสีแดงไปเลยแล้วกัน เนี่ยแปะทุกอันอะอาจจะแบบไม่มีชื่อบ้างนะ เดี๋ยวค่อยมาใส่ชื่อทีหลังอะไรเงี้ย แปะป้ายไปก่อน คือทุกอันควรจะมีชื่อนะ อันนี้อาจจะไม่อะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้นะสำหรับป้ายนะ แล้วก็เดี๋ยวทำอันนี้หน่อย เอ่ออะไรนะ กระถาง กระถางใช่ เดี๋ยวเอากระถางต้นไม้มาวางนะครับ เพื่อความ อ่า สมจริงนะฮะ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เราได้ pot เขาเรียก flower pot มาเรียบร้อยนะฮะ เราก็อาจจะแบบแปะอะไรเงี้ย เออ แปะแบบนี่ หน้าหลุม เอ่อ เอาตรงที่มันชัดๆแล้วกันเนาะ โอเค ก็ก่อนอื่นเราอาจจะตกแต่งด้วยหัวนิดนึงเนาะ เนี่ยเรามีหัว พอไปค้นมันมีหัวนิดๆหน่อยๆนะฮะ อาจจะแบบเนี่ยเป็นดอกไม้อะไรเงี้ย เออ ดอกไม้ จริงๆมัน จริงๆเอามาแบบเป็นต้นเลยก็ได้ แต่ว่ามัน มันเป็น soul sand ไง เออ เนี่ย บางคนก็จะแบบดอกไม้เยอะๆอะไรอย่างงี้นิดนึงนะ เออ แล้วก็อันไหนที่มันเนี่ย อันไหนที่มันว่างๆอยู่ก็อาจจะแปะอันนี้ได้นะ เป็นเหมือนเป็น pot เหมือนกัน เหมือนเป็นกระถางเหมือนกันนะ โอเค กระถางอีกอันนึงไว้ไหนดี ไว้นี่แล้วกัน อ่าฮะ มี pineapple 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 นี่ก็จะ โอ้ย ไม่ได้ แปะตรงนี้ไม่ได้ ว้าย sorry pineapple นี่เกี่ยวไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่มั้ง อาจจะแบบ เออ อันนี้ผมไม่รู้เท่าไหร่นะ อ่า ก็เราคือเราหลักๆก็คือมันตกแต่งด้วยหัวแหละ อ่ะ ประมาณนี้ให้มันดูมีหลายสีขึ้นมานะ โอเค ก็เดี๋ยวต่อไปที่เราจะมาทำก็คือผมว่า คืออันนี้ อันนี้ เนี่ย ผมเอาอันนี้มานะฮะ นี่ ผมเอา อ่าไฟโซทอชมานะ ก็อาจจะแปะได้อะไรเงี้ย จะแปะ แปะงี้ แปะงี้ ไม่ก็อาจจะใช้ตะเกียงไหมใช้ตะเกียงดีไหมทุกคนเอออาจจะใช้ตะเกียงฟ้า แปะอะไรเงี้ยก็น่าจะได้นะเออผมว่าตะเกียงฟ้าเข้าท่ากว่าด้วยซ้ำไป เรามีไหมก่อนตะเกียงฟ้า อาจจะต้องคราฟนะฮะจะแบบ หาที่วางดีๆนิดนึง ตัวนี้มันก็จะบังป้ายไปเนาะ เออเนี่ยแปะไปเต็มพื้นตามพื้น นี่ ให้มันดูสว่างขึ้นมานิดนึงนะ โปะอะไรเงี้ยเออ จะนะแบบอาจจะไม่ค่อยน่ากลัวนะแต่ว่า สุดท้ายมันก็น่ากลัวอยู่ดีผมว่า เนี่ยผมว่าโอเคแล้วประมาณนี้นะน่ากลัวเลยแหละ แล้วก็อันนี้อาจจะ อันนี้เอาไงกับมันดี <laughs> อันนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้ทำคลิปหน้าแล้วกันเนาะ spoil ไปเลยเออ คือตอนแรกก็กะว่าจะทำอะไรนั่นแหละเออคลิปหน้านะน่าจะเป็น redstone นะคลิปหน้าเดี๋ยวลองดูนะน่าจะได้อยู่ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะก็น่ากลัวกันไปพอสมควรนะสำหรับ เอ่อเจ้าหลุมศพตรงนี้นะครับอ่าได้ปกคลิปเลยเนี่ยที่สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะอ่า ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวอาจจะมาทำเพิ่มคลิปหน้าแถวๆนี้นะฮะ โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับผมนะก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงหยุดเนาะใช่ไหมหยุดใช่หยุดชดเชยสงกรานต์นะครับผมก็ขอให้ทุกคนพักผ่อนให้เต็มที่นะใครการบ้านเยอะก็สู้ๆนะครับทำการบ้านนะผมก็มีการบ้านเหมือนกันแล้วก็มีสอบด้วยนะครับผม <laughs> นะประมาณนั้นโอเคก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้นะครับผมโอเคก็ไปเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน